เอ่อสำหรับคลิปนี้จะมาว่าถึงการเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะครับ โดย ชุดซ่อมอ่ะก็ อันนี้สั่งมาจากในเน็ต ชุดซ่อม ไอ้หลักๆเลยอ่ะไอ้ไอ้สองตัวเนี้ยไม่ค่อยสำคัญหรอกไอ้พวกเอ่อเบ้ารองหัวฉีดอะนะ หลักๆที่สำคัญก็คือโอลิงหัวฉีดกับโอลิงบนกับโอลิงล่างอ่ะโอลิงของรางหัวฉีดแล้วก็โอลิงที่ที่ปลายหัวฉีดที่สำคัญนะแล้วก็ มีอันเนี้ยเอ่อกองใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเปลี่ยนเลยไม่งั้นอ่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนนะมันก็จะเปื่อยๆแตกๆนะเห็นไหมฮะ สำหรับพอถอดออกมาแล้วใช่ไหม ไปดูคลิปที่ตอนผมถอดได้ถอดออกมาแล้วเอาไขควงอะไรก็ได้มันจะเป็นร่องนะจิ้มเข้าไปแล้วก็งัดอะมองเห็นไหม เนี่ยค่อยๆงัดขึ้นเรื่อยๆงัดรอบๆอ่ะ อืม เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือน วงแหวนทองเหลืองเงี้ยนะครับและด้านในของเก่ามันจะเป็นไอ ไฟเบอร์หรือมันเป็นเหมือนแบบไม้ก๊อกอะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะอยู่กันอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งพอใช้ไปนานๆเนี่ยมันแตกหมดนะครับยิ่งรถที่เติม อี แปดห้า หรืออะไรยิ่งแตกเร็วเลยต้องเปลี่ยน เนี่ย ลองอย่างนี้เสร็จใช่ไหมแต่คลิปที่แล้วผมไอ้นั่นไปแล้วไง ผมล้างไปแล้ว เออแล้วก็ฉีดอีกสักรอบหนึ่ง ฉีดสักรอบไม่เป็นไร นี่เผื่อมันค้างไง นะฮะ เราก็เอาอันเนี้ยใส่เข้าไป เนี่ย นี่ของใหม่นี่กองสแตนเลสนะครับนี่ อันนี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็เอาค้อนนะตอกหน่อยใครไม่มีค้อนอาหารอะไรตอกก็ได้ผมออกมา นี่นะนี่ค้อน เราก็ตอกมันลงไปหน่อย อืม เนี่ย โอเคแค่นี้อยู่แล้วแค่นี้ถือว่าใช้ได้แล้วทำอย่างเงี้ยสามหัวสี่หัว เนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะอันนี้คือเรียบร้อยแล้ว โอเค สำหรับใครงงนะครับตอนถอดรางหัวฉีดออกมาแล้วอ่ะเนี่ยไอตัวเนี้ยนะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะไปเข้าไปค้ำล็อกอยู่ใช่ไหมเราก็งัดตัวนี้ออกมาเอามือดึงก็ได้ปึ๊กมันก็จะหลุดออกมาแล้วแล้วเราก็บีบเนี่ยบีบตัวเนี้ยแล้วก็ดึงรางถอยออกมาได้เลยนะครับ หัวฉีดพอดึงถอยออกมามันก็จะเป็นสลักล็อกไว้อยู่อย่างนี้ อันนี้เราก็ดึงออกมาตรงๆเนี่ย เนี่ยฮะเวลาใส่กลับเราก็ใส่เข้าไปตรงๆมันจะเป็นล็อกกับหัวฉีดพอดึงออกมาตรงๆเสร็จใช่ไหมดึงออกปุ๊บ หัวฉีดก็อยู่ในท่านี้จะมีเขี้ยวมันอยู่ หัวฉีดก็อยู่ท่านี้ใช่ไหมเราก็ค่อยๆบิดบิดบิดขยงขยับดึงออกมาได้เลย นะครับยางยังนิ่มอยู่หรือว่ายังใช้ได้ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ตอนดึงออกมาก็ระวังน้ำมันไอ้นี่หน่อยเทเทน้ำมันใส่ขวดไว้แบบผมเนี่ยเทน้ำมันใส่ขวดไว้ ไม่มีอะไรแล้วฮะเดี๋ยวก็ไล่เปลี่ยน พวกโอลิงพวกหัวฉีดและไอ้ยางรองนี่ผมขี้เกียจเปลี่ยนอะเพราะว่ามันก็ยังแจ๋วอยู่นะ ขี้เกียจเปลี่ยนมันต้องงัดอะมันต้องใช้อะไรจับผมทำคนเดียวก็ ก็ขี้เกียจนะฮะ เออก็เนี่ยครับวิธีเปลี่ยนถ้า ถ้ารถใครเริ่ม สะดุดหรือว่าเครื่องสั่นอะไรเงี้ยมาลองไล่หัวฉีดดูก่อนลองซื้อ ลองซื้อพวกชุดซ่อมมาดูก่อนนะครับเนี่ยชุดซ่อม ลองซื้อชุดซ่อมมาดูก่อนเพราะว่า มัน มันราคาถูกสุดแล้วอะ เนี่ยชุดซ่อมใช่ไหมชุดซ่อม Honda Toyota ก็มีนะครับชุดซ่อมคล้ายกัน ไม่งั้นคุณไปไล่เปลี่ยนคอยใช่ไหมคอยลูกหนึ่งก็พันกว่าแล้วแม่งแพง ลองไล่ของที่ถูกๆก่อน แล้วก็ร้านนะเข้าร้านก็ได้นะ ให้เขาเสียบ โอ บี ดี เช็คอะแต่ถ้าร้านไหนไม่มี โอ บี ดี เช็คก็เหมือนแบบว่าตามยถากรรมบางทีก็อาจจะโดนหลอกมาแบบผม ผมก็ ผมโดนฟันไป สองพันสี่ร้อย อ่ะคิดดูดิ ได้หัวฉีดมือสองมา สองพันสี่ร้อย แถมไม่ได้ยางโอลิงมาด้วยนะโอลิงแท้มันมาเอาโอลิงของเดิมผมใส่ เนี่ยโดนไป สองพันสี่ร้อย ครับผม สองพันสี่ร้อย จี๊ดเลย สองพันสี่ร้อย ก็เลยเอาออกมาทำเองแม่งเลยแล้วไม่หายด้วยไงเรื่องของเรื่องมันไม่หายไง มันเป็นเป็นหายหายมันก็เฮ้ยผมว่าแม่งคงเป็นอีกแน่เลยมันก็คงเพราะว่าอายุการใช้งานนะนะ ก็เลยถอดออกมาโอ้โหเศษขี้ดงอะไรนะเศษไม้กงไม้ก๊อกเศษกองเต็มเลย ก็ลองดูฮะใครที่เครื่องสั่นรอบตกหรืออะไรเงี้ยลองลองมาล้างปีกผีเสื้อแล้วก็เปลี่ยนกองหัวฉีดดูนะครับใช้ได้ เดี๋ยววิ่งเรียบแล้วโอเคขอบคุณมากที่รับชมฮะเป็นความรู้เล็กน้อยๆบ๊ายบาย